ชาวกรกฎนะคะในช่วงพฤษภาคมนะคะ ดาวมหาอุดอยู่ในดวงก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวลาภผลของพวกเราด้วยนะคะสำหรับเรื่องเงินนะเรื่องเงินการเงินก็ดีต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วพูดถึงเรื่องเงินก้อนอยู่นะคะสำหรับณเดือนนี้ ดาวการเงินยังคงเดินหน้านะและเข้าสู่ภพลาภผลด้วยดังนั้นเรื่องการเงินลาภผลของชาวกรกฎโดดเด่นนะคะ ไปฟังรายละเอียดอัปเดตได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีกรกฎฟังคลิปนี้ถูกต้องเลยนะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีดูจากวันเกิดคือ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ใครที่สนใจนะคะ เนื้อหาเกี่ยวกับการพยากรณ์นะคะ เรื่องดวงดาวนะขยับย้ายส่งผลอย่างไรกับเรา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ชาวกรกฎนะคะสำหรับในช่วงครึ่งแรกพฤษภาคมต้องถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวนะในเรื่องการต่อยอดในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ โดยดาวการเงินนะคะในช่วงพฤษภาคมนะประมาณวันที่ 15 นะคะย้ายนะจากการเป็นมหาอุดเนี่ยเข้าสู่ภพลาภผลต่อเนื่อง ดังนั้นเรื่องการเงินก็ถือว่าเมื่อดาวการเงินนะคะไปอยู่ในลาภผลก็มีโชคทางการเงินนั่นเองนะคะ โชคทางการเงินอาจได้มาจากเรื่องของการงานโดยตรงนะบางคนก็มีงานเยอะในช่วงนี้นะคะ เรื่องของการงาน มีโชคจากการค้าขายนะซื้อมาขายไปนะคะ ซื้อมาถูกขายได้แพงนะคะ สามารถที่จะทำกำไรได้จากสิ่งที่ตัวเราทำอยู่ได้ดีในช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ โชคลาภก็มีมาด้วยเนื่องจากดาวศุกร์นะซึ่งเป็นดาวตัวแทนเรื่องของลาภผลและพันธุนะคะ เป็นมหาอุดอยู่ในเรือนสุภะนะคะนั้นก็มีเรื่องของโชคลาภนะคะ และมีดาวพระเกตุไปกระตุ้นภพสุภะชาวกรกฎมีเรื่องของสัมผัส เรื่องของความฝัน เรื่องของเซนส์ที่ดีเป็นพิเศษนะ เช่น สัญชาตญาณในการซื้อขายของอาจจะสั่งอะไรสั่งมาแล้วปรากฏว่าได้รับผลตอบรับดีนะ เรื่องของความฝันที่เกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคก็ได้นะ เรียกว่ามัน มีความเฮงขึ้นมาเองนะ แล้วก็สามารถที่จะมีโชคลาภจากเรื่องของสินทรัพย์ที่บ้านก็ได้สำหรับคนที่อยู่ในช่วงวิ่งเต้นนะสำหรับเรื่องสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนรถนะคะ เรื่องของรถราเรื่องของบ้านช่องเรื่องของการติดต่อซื้อขายที่ดินอะไรเงี้ยนะช่วงนี้ค่อนข้างได้ผลดีเป็นพิเศษนะคะ รวมทั้งพันธุก็แปลถึงญาติพี่น้องนะคนในครอบครัวก็มาเป็นลาภเป็นผลกับเราด้วยนะคะณช่วงนี้อาจจะพึ่งพากันได้นะมากเป็นพิเศษนะคะ เรื่องของผลประโยชน์การเงินที่ได้มาจากเรื่องของทางญาติเครือญาติครอบครัวนะคะ ได้ข้าวของคุณภาพสูงนะแต่ราคาไม่แพงนะคะ เข้าบ้านนะคะ ได้อะไรดีๆ เข้ามาตกแต่งบ้านเรือนให้มีความสะดวกสบายสวยงามเพิ่มเติมก็ได้นะคะสำหรับในส่วนของดาวพฤหัสดาวใหญ่นะคะ ของชาวกรกฎย้ายนะคะ ไปอยู่ในเรือนสุภะเป็นเกษตราธิบดี ส่วนหนึ่งชาวกรกฎก็จะเข้าสู่โหมดของการก้าวหน้านะคะ มีเรื่องของ ความคืบหน้าในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวทาง ตำแหน่งหน้าที่การงานนะเรื่องของตัวเราเองก็ได้การพัฒนาตนเองนะคะ รวมไปถึงใครที่ สนใจเรื่องของการศึกษานะเรื่องของการต่อยอดทางการเรียนนะเพื่อเอาไปอัปเกรดคุณวุฒินะมีผลต่อเรื่องของรายได้เงินเดือนนะคะ ถือว่าค่อนข้างเป็นโอกาสที่ดีนะคะเหมาะกับเรื่องของการฝึกฝนเหมาะกับเรื่องของการที่จะต้องโฟกัสอะไรบางอย่างที่มันจะต้องมีเป้าหมายเนี่ยนะจะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับชาวกรกฎในช่วงเวลานี้เลยนะคะ รวมทั้งนะคะน้องๆนะลัคนากรกฎที่เรียนที่ศึกษาอยู่นะคะหรือลูกหลานใครที่เป็นกรกฎช่วงนี้ก็คงจะต้องให้กำลังใจนะว่าเขาจะต้อง อยู่กับสิ่งที่เป็นเป้าหมายนะเป็นเรื่องของความอดทนความขยันความพยายามนะซึ่งจะก่อเกิดความสำเร็จในอีกไม่ไกลนะคะ ดาวพฤหัสของพวกเรานะชาวกรกฎเนี่ยเป็นทั้งอริแล้วก็เป็นทั้งสุภะนะคะดังนั้นเนี่ยมันเป็นทั้งเรื่องอุปสรรคความยากนะศัตรูนะคะเรื่องของ คนไม่หวังดีก็มีดังนั้นเนี่ยมันเป็นทั้งสองอย่างทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีนะคะชาวกรกฎ ในชีวิตเนี่ยมักจะต้องผ่านอุปสรรคก่อนนะเรื่องของการฝึกฝนการอดทนเนี่ยกว่าจะสำเร็จอะไรสักอย่างเนี่ยต้องเหนื่อยนะเพราะว่าเนื่องด้วยดาวใหญ่เนี่ยเป็นอริด้วยนะคะสำหรับดาวพฤหัสมาอยู่ตำแหน่งนี้ก็ถือว่า เรื่องการงานรวมทั้งความมุ่งหวังของชาวกรกฎนะคะก็จะมีทิศทางดีขึ้นนะคะสำหรับการงานนะคะในช่วงเวลาดังกล่าวคือพฤษภาคมนะคะดาวการงานเนี่ยไปอยู่ในภพมรณะแล้วก็ดาวมรณะไปอยู่กัมมะนะคะก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการงานเกิดขึ้นนะการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ตั้งแต่น้อยไปหามากนะคะแต่ละคนคงไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็เป็นเรื่องของการมีอาชีพเพิ่มก็ได้นะคะบางคนเป็นเรื่องของการทำงานหลายๆอย่างนะคะบางคนก็มีการเปลี่ยนแปลงในองค์กรหรือบางคนก็มีความคิดในเรื่องของการอยากเปลี่ยนแปลงการงานด้วยนะคะเรียกว่ามีหลายระดับนะแต่ว่าพอดาวมรณะเนี่ยไปลงในเรือนการงานนะส่วนหนึ่งก็คือการงานที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องการเดินทางนะคะเรื่องของการต่างประเทศนะคะก็ถือว่ามันก็จะดีขึ้นนอกจากนี้นะคะเดือนนี้มันก็อาจจะมีเรื่องของการเกิดขึ้นแล้วก็จบลงที่เกี่ยวกับเรื่องทางการงานก็ได้เช่น บางอย่างก็ต้องทำไปต่อไม่ได้เนี่ยก็ต้องหยุดนะคะบางอย่างริเริ่มขึ้นมาใหม่นะก็ go on มันไปนะคะดังนั้นเป็นจุดของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องวิถีชีวิตการงานของชาวกรกฎนะคะ ในช่วง1ปีครึ่งนะคะที่ดาวราหูนะคะมาอยู่ในเรือนการงานแล้วก็เล็งไปที่เรือนครอบครัวด้วยชาวกรกฎอาจจะต้องมีแผนนะในเรื่องของการปรับปรุงตกแต่งบ้านเรือนนะคะเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวบุพการีนะคะอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายนะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ยังคงมีอยู่นะคะการที่ได้ย้ายบ้านย้ายช่องนะเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมก็อาจจะมีสำหรับในบางคนเพราะว่ามรณะตัวนี้นะคะก็มาเล็งพันธุด้วยมรณะก็หมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บเรื่องภาระค่าใช้จ่ายดังนั้นกรกฎกับเรื่องทางครอบครัวนะคะก็ยังคงต่อเนื่องนะเพราะว่าเสาร์ที่ยังเล็งอยู่นะคะรวมทั้งราหูที่มะเร็งพันธุก็ถือว่า มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างเหมือนเข้มข้นขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องของคู่ครองความรักนะความรักของชาวกรกฎช่วงนี้เหมือนว่าถ้าเลือกงานนะก็มักจะไม่ค่อยได้เจอคู่นะคะเรียกว่ามันไม่ค่อยลงตัวอาจจะเป็นเรื่องของการต่างคนต่างทำงานนะมองในแง่มุมนั้นก็ได้เรียกว่า ต่างคนต่างมีความสนใจในเรื่องของการงานแล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนนะคะอาจจะเจอกันน้อยเนี่ยค่อนข้างดีนะคือไม่ต้องคลุกคลีอะไรมากนะคะก็จะสามารถประคับประคองชีวิตไปได้ในขณะที่คนที่โสดนะถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้ถือว่ามันเป็นการยากที่จะลงตัวเพราะว่าดาวเสาร์นะคะยังคงเหลืออยู่อีกดวงหนึ่งนะที่เป็นพินทุบาทนะคะดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนินะส่งผลในเรื่องทั้งคู่ครอง คู่สัญญาคู่ค้าหุ้นส่วนเนี่ยนะมันก็พินทุบาทไปด้วยรวมถึงถ้าใครมีคดีความคู่กรณีนะคะเสาร์ก็หมายถึงเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะคะชาวกรกฎก็เขาเรียกว่าทำอะไรช่วงนี้ต้องระมัดระวังรอบคอบเพราะว่าถ้าเกิดมีปัญหานะหรือเรื่องที่เราจะต้อง จัดการแก้ไขเรามักเป็นฝ่ายเสียเปรียบเนื่องด้วยนะคะดาวเสาร์ที่เล็งลัคนา โดยดาวเสาร์นะคะเป็นพินทุบาทนะไปจนถึงวันที่1มีนาคมปี2566นะคะ สำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะในช่วงพฤษภาคมนี้นะคะดาวคู่ศัตรูนะคะก็ไปอยู่ในเรือนการงานด้วยนะคะก็ส่งผลในเรื่องของอุปสรรคทางการงานได้ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคเรื่องข้อมูลเอกสารนะคะความวุ่นวายยุ่งยากในเรื่องการติดต่อนะคะรวมไปถึงเรื่องของภาระดูแลเรียกว่ามีภาระทั้งในส่วนการงานการปรับตัวอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาบางคนเป็นปัญหาในเรื่องของการขนส่งก็ได้นะคะเรื่องของการทำงานนะคะที่อยู่ในสภาวะเขาเรียกว่าต้นทุนสูงขึ้นนะเนื่องด้วยดาวพฤหัสที่เป็นอรินะคะก็คือเรื่องของกฎเกณฑ์กฎระเบียบมีความเข้มแข็งเหมือนกันมีกฎต่างๆที่ต้องทำตามนะคะมีกรอบมีข้อจำกัดต่างๆที่ทำให้พวกเราเนี่ยต้องคอยหลบหลีกต้องคอยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่บ่อยๆนะคะแต่อย่างไรก็ดีชาวกรกฎเป็นลัคนาราศีธาตุน้ำนะก็เรียกว่าปรับตัวกันไปนะคะสำหรับเรื่องของการงานก็มันก็ดีอะนะแต่ว่าก็อยู่บนพื้นฐานของความแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าบ่อยเรื่องของการที่จะทำอะไรแบบ ซ้ำๆเดิมๆแล้วได้ผลเหมือนเดิมเนี่ยนะมักไม่ค่อยเพราะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะในกระบวนการทำงานนะคะสำหรับภาพรวมนะในส่วนของชาวกรกฎประมาณนี้ทีนี้เรื่องของสุขภาพนะคะเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บนะคะโฟกัสไปที่เรื่องสุขภาพของบุตรหลานนะคะของคนในครอบครัวนะคะรวมทั้งถ้าชาวกรกฎนะมีเรื่องของความเบื่อหน่ายนะความไม่ค่อยมีแรงก็ได้ช่วงนี้หรือพูดง่ายๆบางครั้งก็มีอารมณ์ของความขี้เกียจนะคะพละกำลังร่างกายบางครั้งไม่ค่อยเสถียรบางวันขี้เกียจบางวันแรงเยอะนะคะรวมไปถึงเรื่องของความท้อแท้อะไรเงี้ยก็มีปะปนมาได้บ้างนะคะ และเรื่องสุขภาพระยะยาวนะตลอดเวลาที่ดาวเสาร์นะคะยังคงเล็งลัคนาเรื่องของกระดูกนะคะเรื่องของฟันนะเรื่องของเส้นเอ็นกล้ามเนื้อนะคะเป็นเรื่องของระยะยาวนะบางคนเป็นลักษณะเรื้อรังก็ได้หรือบางคนนะเป็นแบบไปไปมามาเป็นเป็นหายหายแล้วแต่ช่วงนะคะสำหรับในส่วนของครึ่งเดือนหลังนะคะดาวอังคารนะมีการยกย้ายในวันที่ 17 พฤษภาคมนะคะส่งผลเรื่องการงานเพราะว่าจะเข้าภพสุภะต่อนะคะและปัจจุบันนะคะดาวพฤหัสไปยืนรออยู่ในภพสุภะแล้วนะคะสำหรับดาวคู่ 53 ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างส่งเสริมกันดีอยู่นะส่งผลในเรื่องของทิศทางการงานนะคะเรื่องของคนช่วยเหลือเรื่องของความสำเร็จก้าวหน้านะอย่างไรบ้างนะคะดาวคู่ศัตรูนะคะจะแยกออกจากกันแล้วหรือยังนะที่อยู่ในเรือนการงานของเรานะคะแล้วพบกันใหม่กับอัปเดตดวงนะคะครึ่งเดือนหลังพฤษภาคมสวัสดีค่ะ